สวัสดีคนวันอังคารค่ะ ส้มมะพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ 15-22 กุมภาพันธ์ 2566 ดวงจะเป็นอย่างไร ให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ 1 คำถามเริ่มต้น 39 บาท ใครสนใจโทรคุย 20 นาที 299 ทักแชทเพจ Facebook นะ ส้มมะพยากรณ์ช่องทางเดียวเท่านั้น มาดูกันช่วงนี้ทำอะไรให้เน้นความถูกต้องนะจ๊ะ ขอให้เข้าตามตรอกออกตามประตู ขอให้ทำตามกฎทำตามกติกา อาจจะดูเครียด อาจจะดูกดดัน อาจจะดูลำบากใจนิดนึง แต่บางครั้งอยากให้คุณทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะไพ่ใบนี้มันเป็นความหมายของเรื่องของการฟ้องร้องคดีความ ขึ้นโรงขึ้นศาล หรือบางคนเนี่ย ลืมเสียค่าปรับ ทำผิดกฎทำผิดกติกานะ ขับรถเร็วเกินกำหนดหมวกกันน็อกไม่ใส่เข็มขัดไม่คาด หรือลืมจ่ายอะไรหรือเปล่า อันนี้ดูให้ดีๆนะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ย มีโอกาสจะได้หนี้นะ จะได้หนี้ก้อนโตนะ ตอนนี้จะซื้ออะไร คำถามก็คือ ถ้ายื่นกู้ซื้อบ้านซื้อรถผ่าน เพราะว่ามีโอกาสเป็นหนี้แต่มีสินทรัพย์มั่นคง เอาให้แน่ๆ เอาให้ชัวร์ๆ เพราะว่าความหมายไพ่ก็ไม่ได้แย่ แต่บางทีก็ลำบากใจ ตอนนี้มีช้อยส์ให้เลือก มีช้อยส์ให้ตัดสินใจ คิดอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่ ตัดสินใจอะไรไม่ได้ มีคนช่วยนะ กรณีที่ต้องการคำแนะนำ กรณีที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ย ให้อาจารย์ช่วยแนะนำก็ได้นะ ทักมาดูดวงมา มันมีอยู่2ทางเลือกซ้ายหรือขวา ถ้าพูดไม่ออกบอกไม่ถูกบอกใครไม่ได้ หรือไม่สามารถตัดสินใจได้ด้วยตนเอง มีคนช่วย เพราะฉะนั้นโดยรวมไม่ได้แย่ การงานก็ดีนะ จริงๆแล้วอะ แต่ อาจจะต้องปฏิบัติตามกติกา รักษามาตรฐาน ช่วงนี้อาจจะต้องจริงจังกับชีวิตมากขึ้น เพราะว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างเคี่ยว แต่ถ้าเราตื่นเต้นตื่นตัว ประสบความสำเร็จ ไพ่ใบนี้หมายถึงความร่วมมือ สิ่งที่หวัง สิ่งที่ตั้งใจไว้ บางสิ่งบางอย่างอาจารย์ว่ามันต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองอะ ตัวเราเองต้องตื่นเต้นตื่นตัวกระตือรือร้นอยากได้อยากมีอยากสำเร็จ จริงๆไม่ต้องดีเด่นอะไรมากก็ได้ ขอให้มันอยู่ในมาตรฐานอยู่ในเกณฑ์ให้มันผ่านแค่นั้นนะพอ ใครอยากเป็นนักวิชาการ ใครอยากเป็นตำรวจทหาร ใครอยากสอบราชการทำได้เลยนะ ส่วนเรื่องของธุรกิจส่วนตัว จริงๆก็ทำได้แหละ แต่ พยายามเลือกคนได้ไหมอ่ะ คนเราอยู่กับใครเราไม่สบายใจเลือกอะไรที่มันตอบโจทย์สำหรับตัวเราคนที่เคมีตรงกันพร้อมสนับสนุนส่งเสริมอ่ะ แบบนั้นน่าจะดี ส่วนเรื่องของความรัก มีใครจับปลาสองมือไหม ความหมายไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการจับปลาสองมือรักซ้อนรักสามเศร้า เลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูก เอาความถูกต้องเป็นหลักนะ ไอ้ประเภทเนี้ยนะ ดูดีๆ เน้นความถูกต้องเป็นหลัก แต่กรณีมีคู่มีแฟนช่วงนี้ดูเครียดๆไม่รู้ว่าจริงจังกับงานหรือว่าโฟกัสไปที่เรื่องอะไรบางอย่างมากจนเกินไปจนทำให้ชีวิตคู่มันดูแบบตึงๆอะ ยังไงเบาๆลงหน่อย หาเวลากิน หาเวลาเที่ยว หาเวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันจะดี ส่วนเรื่องของคนโสด คนโสดเลือกเยอะอะคุณสมบัติเยอะอะมันเลือกไม่ได้อะตัดสินใจไม่ถูกอะอย่าไปสร้างกฎค่ะ ความรักที่ดีเนี่ยไม่ต้องไปกำหนดคุณสมบัติหรอก ไม่ต้องไปสร้างกฎสร้างกติกา ใช่ก็คือใช่ ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ เอาง่ายๆ ไม่ต้องคิดซับซ้อนแล้วก็ไม่ต้องมาหานัยยะตรรกะเหตุผลอะไร มันปวดหัวนะ โชคลาภมีอยู่นะ ช่วงเนี้ยโชคลาภมาจากความฝันนะ แต่ถ้าจะซื้ออาจารย์แนะนำว่าซื้อรัฐบาลเท่านั้น เพราะไพ่ความถูกต้องมันขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยควรซื้อหวยรัฐบาลแล้วจะมีโชคมีลาภเลข 2 เลข 3 เลขเด่น สีแดง สีมงคล แล้วช่วงนี้สุขภาพระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวกับสายตา แสงสว่าง การมองเห็น แล้วก็ช่วงนี้สังเกตอาการนะ ภายในเนี่ยจะมีปัญหา ตับกับไต ดื่มน้ำเยอะๆนิดนึงช่วงนี้แล้วก็เน้นเป็นน้ำเปล่านะ ใครที่ตัวเหลืองตาเหลืองผิดปกติ แสดงว่าคุณมีปัญหาแล้วนะ ตับไตถุงน้ำดีอย่างเงี้ยมีปัญหารีบนะ รีบไปตรวจไปเช็คไปหาหมอ การทำบุญช่วงนี้เน้นไปที่เรื่องของ เทพเจ้าแห่งความยุติธรรม เทพเจ้ากวนอูก็ได้นะ ซื่อสัตย์ยุติธรรมนะ แล้วก็ทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่าง คนตาบอด เด็กกำพร้า สถานสงเคราะห์แบบนี้ก็ได้เป็นการเสริมดวง ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook นะ ส้มมะพยากรณ์ กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะ สวัสดีจ้า